ชันชิบหาย
ว้าวเริ่มต้นมาก็ชันเลยนะคะ เนี่ย
สบายมาก แค่ตะคริวตะกี้
<laughs>
เอาแต่กินแล้วชื่นใจเลยนะ
นี่คือเทสที่สร้างขึ้นมานะคะ
สบายมาก
<laughs> ร่างที่เป็นของคุณอยู่ไหน โอ้ยตะคริว
ใครไว้ไปก่อนเลย
<laughs>
เหนื่อยนะ ตาม
ไปถึงขอ นอนก่อนเลยอันดับแรก คือ ไม่ไหวแล้วอิดโรยมาก
ของแท้
<sighs> ของแท้
เหมือนเดินหลงป่า
<laughs>
เนินแล้วเนินอีก
เนินแล้วเนินอีก
สักที
เนินไม่รู้จักจบจากสิ้น ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแคมป์ที่2กันนะคะ
สวย
โคตรชันเลย1 กิโลสุดท้ายค่ะ สู้ เอ ขอรีวิวหน่อยค่ะ
สนุกครับ
สนุก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับวุ้นเส้น
เข้าป่ากับวุ้นเส้นค่ะ
เข้าป่ากับวุ้นเส้น อย่าลืมไปติดตามเพจนะคะ
เพจที่ไม่ได้จะใส่มา2 ปีแล้ว เอ้า
อะไรลืมละ
แบต
เดินมานิดนึงแล้วจ้ะวุ้นเส้นลืมแบต <laughs> แบตกล้อง เดินกลับไปใหม่ เมื่อคืนนอนประมาณน่าจะ2 ชั่ว 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ได้นอนแค่2 ชั่วโมงอะ เริ่มเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เด่นช้างนอนค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะ อยู่อำเภอปัวจังหวัดน่าน เราขับรถจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพมาประมาณ4 ทุ่มค่ะ มาถึงนี่ประมาณ 8:30 ก็สลับกันขับกับวุ้นเส้น วุ้นเส้นอยู่นู่น แล้วก็มี เพื่อนร่วมทริปมาอีก2 คน อันนี้คือเราจองแล้วก็มากันเองนะคะ โทรจองแล้วก็มากันเอง แล้วก็ทริปนี้เราจะมากัน2 วัน 3 คืนค่ะ วันแรกเราจะเดินประมาณ8 กิโล ใช่ไหม วันแรกเราเดิน8 กิโลใช่ไหม
ใช่ใช่
วันแรกเราจะเดินประมาณ8 กิโลค่ะ แล้วก็ไปยังจุดกางเต็นท์ คือ Hnuna เป็นคนที่เวลาเดินป่า อุ๊ย พี่เขารอว่ะ
เหตุเกิดค่ะ
ขอโทษค่ะลืมของที่รถ
นึกว่าไปกันละ
นึกว่าไปแล้ว คือวุ้นเส้นลืมแบต ถือแต่กล้องมาแต่ว่าไม่ยอมเอาแบตในรถมา ก็เลยต้องเดินกลับไปเอาอีก
เขินเลย
เราเดินมาห่างมาจากรถประมาณ
ดีนะ
500 เมตรเอง
ลุงยังไม่ทันไม่ไป
เอ้ยไม่ถึง500 เมตร200 เมตรเออดีนะลุงยังไม่ไป ขอโทษค่ะ ลืมของที่รถ เริ่มต้นมาก็ชันเลยนะคะ นิดนึง ได้อยู่ ค่อยๆไป
ช่องหนูนะ
ตุ๊กตา จากจุดที่เราเดิน เริ่มเดิน มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ500 เมตรแล้ว ถึงหรือเปล่า ถึงแหละ300 เมตร ก็คือ หอบแล้วจ้า ดูทางนั้นสิ
สปีดไปเมื่อกี้
เมื่อกี้ว่าไงนะ
สบายมากค่ะ
ไม่ใช่คำนี้ ไม่ได้ยินคำนี้เอาใหม่
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไม่เหนื่อยได้ไง ดูทางสิ ค่าลูกหาบ สำหรับ2 วัน 3 คืนเอ้ย2 คืน 3 วัน นี่เหนื่อยจนแบบเบลอแล้วเนี่ย ค่าลูกหาบ2 คืน 3 วันของเรา30 กิโล จริงๆอ่ะเขาให้แค่ถ้าเราจ้าง1 คนอ่ะจะ15 กิโล 3,600 บาท แต่คราวเนี้ยด้วยความที่ว่ามันหลายวันแล้วก็ มันหลายคนก็เลยต้อง จ้างลูกหาบ2 คนเป็น30 กิโล นี่ขนาดไม่ได้แบกน้ำแพ็คขึ้นไปนะเนี่ย ก็ค่าลูกหาบเราตอนนี้อยู่ที่30 กิโล 7,200 บาทค่ะ จุกจุก จุกจริง <laughs> ก็หาร4ก็ยังเหลือคนละ 1,800 ก็ยังจุกอยู่ แต่ก็ ก็ยอมรับได้เพราะว่า ระยะทางด้วยแล้วก็ ความชันด้วยแล้วก็ อื่นๆอีกมากมาย ไม่อยากให้มีดราม่าเนาะ โอเค ไปกันต่อ ดูสิ ดูความชันของมันสิ มันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดินขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ ขึ้นอย่างเดียว
ตอนนั้นโทรช่วยของพี่น้อง น้องเห็บ
800 เมตรเท่านั้น
สบายมาก
อาการเป็นไงบ้างคะ เนี่ย
สบายมาก แค่ตะคริวตะกี้ <laughs> ไม่ชันเท่าไหร่นะ
ไม่ชันเท่าไหร่ 800 เมตรเท่านั้น พ่นยาแล้ว
พ่นยาแล้ว เป็นมากคือหมาพี่เขา
ใช่ มันเหนื่อย ดูทางขึ้นแล้วสิ จะชันอะไรขนาดนี้ มันขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ ขึ้นแบบยังไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนอะ ความรู้สึกคือแบบ เมื่อไหร่จะถึง
เทไว้ก่อน
เทไปก่อน นี่คือเทปที่สร้างค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เห็นเกลือแร่ไม่ได้ จะมาเห็นเกลือแร่ไม่ได้
หนึ่งสองสาม นี่คือเทสที่สร้างขึ้นมานะคะ
สบายมากบอกเลย
ตัดกลับไป ร่างที่เป็นของคุณอยู่ไหน โอ้ยตะคริว
ใครไหวไปก่อนเลย
เรามีทางลาดไปเดินแล้วค่ะทุกคน นู่น ไหนหนึ่ง ไหนหนึ่งแล้วขึ้นต่อ
ทานข้าวเที่ยงนะคะ
มัวแต่ถ่าย กินไม่กิน
เฮ้ยเขามีลาบด้วยนะ
จริงเหรอ
เออภาคเหนือ อืม
อืม
ข้าวเที่ยงเมื่อเช้านี้คือแบบ
เมื่อเช้านี้ลืมซื้อข้าวกลางวันมา ดีนะที่พี่ลูกหาบเขาอะสั่งให้ ไม่งั้นเราไม่มีข้าวกิน
เอ็นดู
หิวข้าวมาก หมดแรง2 กิโลกว่าเอง เอ้ย3 โลมั้ง กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ พร้อมลุยกันต่อ ฮะ สาย รุ่นอันเก่าหรือเปล่า หลังจากพักกินข้าวเสร็จนะคะ เหมือนเริ่มใหม่อะ เหมือนเริ่มเดินใหม่อะ สตาร์ทใหม่ คือแบบ ขาไม่มีแรงมาก พลังงานโหลดไม่ทัน ก็ยังเดินขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เดินมาได้สักพักนี่คือสิ่งที่เราต้องการ ลมค่ะ ลม
ลม
ลม อิดโรยมากนะสองคนน่ะ นอนคนละ2 ชั่วโมง
คุณลุงบอกว่าตรงเนี้ยตั้งแต่จุดตรงนี้ไปจะมีลมตลอด
ใช่
ป่าเขาอาถรรพ์กันจริงเดินมาไม่มีลมเลย <chuckles>
ง่วงอยากนอน จริงเพิ่งมาเจอลมนี่แหละ รู้สึกแบบ
ของแท้
<sighs> ของแท้
เหมือนเดินหลงป่า
<laughs>
เนินแล้วเนินอีก
เนินแล้วเนินอีก
สักที
เนินไม่รู้จักจบจากสิ้น
เหมือนเดินวนมาที่เดิม
<laughs>
คุยพูดกัน
ในที่สุดเราก็ได้เดินทางราบแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า นู่น เนินอยู่ข้างหน้านู่นค่ะ เดินทางราบอยู่100 เมตร เขาลูกนี้จะชันด้วย เราต้องพักแล้วแหละ
พักก็แล้ว โอ้แต่กินแล้วชื่นใจเลยนะ เหมือนไม่หนักแต่มันก็หนัก อุ้ยบ่าย 2แล้วหวยจะออกแล้วนะ
เนี่ย เราใกล้จะได้กระฉับกระเฉง โอ้ my god นี่สินะ เนินตะคริวของเรา <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เหมือนผ่านไปเมื่อกี้อ่ะ
เหมือนตรงนี้เรา เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้ กลับมาที่เดิม มันเป็นเขาที่ลักษณะเหมือนกันนะเนาะ อุ้ยข้างล่างมีต้นกล้วย ทุกคนคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
นิดหน่อยเลยแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไปถึงขอ นอนก่อนเลยอันดับแรก คือ ไม่ไหวแล้วอิดโรยมาก นอนมา2 ชั่วโมงแล้วก็มาเดินป่า 8 กิโลที่เป็นทางชัน คือแบบว่า จะตายเอา อย่าหาทำ หน้ามืด สว่างแล้ว มืดต่อ
ลุงบอกอีก500 เมตร
<laughs>
กว่าจะถึง
<laughs>
ติดตามที่ช่อง Hnuna นะคะ Hnuna และการเป็นตะคริวครั้งแรกของเขาอ๋อยังไม่ได้เป็นเกือบจะเป็น
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแคมป์ที่2กันนะคะ เดี๋ยว ค่อยๆไป ด้านข้างเป็นหน้าผานะคะ ต้องระวังนะ นี้เราจะกำลังจะไปแคมป์ที่2กันนะคะ ลัดเลาะรอบเขาไป อันตรายมาก สวยมาก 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 เมื่อเช้าตื่นสายนะคะ แล้วก็ เก็บข้าวทำกับข้าว คนอื่นตอนนี้มุ่งหน้าไปก่อน เหลือเรากำลัง จะตามเขาไปขึ้น ที่ยอดสูงสุดของเด่นช้างนอนค่ะ ตอนนี้เราวางเป้ไว้ตรง จุดก่อนขึ้นนะคะ แล้วก็ กำลังเดินไปขึ้นยอด สูงสุดค่ะ เหนื่อยมาก วิ่งมา เดี๋ยวไม่ทันเขา เพราะมันใช้เวลาเดินประมาณ3 ชั่วโมง ก็ได้อยู่ ทางก็คือ ขึ้นเขาลงเขาเรื่อยๆค่ะ จะทันเพื่อนไหม
ทำใจ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit
ใบเดียว
ขอดูรูปนะมันจะสะท้อนถ้ามันสะท้อน
together. It's so beautiful, you and me.
ถึงแล้ว ยอด 1,980
We meant to be
เมเปิลใบเดียวที่ยังสด อยู่
in the great outdoors,
<laughs> มีอยู่ใบเดียว
forever free.
<laughs> ถึงแล้วค่ะ
Ah, ah, ah,
<laughs>
ah. Sometimes you need to go
เรากำลังไปแคมป์ที่2กันนะคะ
and take a step back
ระหว่างทางก็คือ ลงอย่างเดียวชันค่ะ
to see the truth around you.
โอ้ คือทางลง
From a distance you
คือทางนี่คือลงอย่างเดียว ลงจริงๆ ลงแบบลงเลยอะลงเขาเลยอะมีทางลาบให้เดินอยู่ไม่นิดเดียว100 เมตรอะไม่ถึงด้วย นิดเดียวจริงๆ นอกนั้นลงหมด ทำใจไว้เลย เขาคุณ ชุบชุบชุบ มองไม่เห็นอะในกล้อง
Forever free,
ทุกคนคะแล้วก็จะถึงแคมป์แล้ว ค่ะ
you and me.
เราเจอลำธารแล้ว ว้าว มันว้าวมากเลยอะดูสิ ดูลำธารนี้สิ นึกว่าจะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ แอ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ลำธารแบบนั่งแช่ได้เลยได้เลยอะ
ขึ้นไปก็ถึงแคมป์แล้วใช่ไหม
ไม่จริงนะเนี่ย
เซฟหนูนาครับ เมนูอะไรคะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
แค่นี้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำ
เคี่ยวน้ำซุป ตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่
อืม สุดยอดจริงๆ เปิดร้านไหม
พี่ปั๊บเอาเส้นเยอะไหมคะ
พี่เปาเอาเส้นเยอะไหม เอาเส้นเล็กเยอะไหม เอาเยอะ เอ้ามันดับไปแล้วมันพักหน้าจอ
อืม
โอ้
ฉ่ำๆ
ช่ำชาม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ
ใช่จ้า
<laughs> น้ำซุปที่เคี่ยวด้วยอะไรนะ
เคี่ยวกระดูกหมู8 ชั่วโมง
กระดูกหมู โอเค ยังไม่จบนะครับ
ชี ชี ค่ะ
อ
ถั่วค่ะถั่วใส่ถั่ว
ืม
เครื่องปรุง
เกินไปแล้ว
ไม่อิ่มบอกได้ค่ะเอาเพิ่มอีกได้ เช้าวันที่2ค่ะ เก็บเต็นท์กันแล้วเรียบร้อย กำลังจะเดินกลับอีก3 กิโลค่ะ3 กิโล โคตรชันเลย ชันมาก เจอน้ำตกแล้วค่ะ ไหนดูสิ ล้มค่ะ
มือสั่นเลย
ล้มล้ม
ข้อ ข้างบนกดดันแต่ก็ ล้มต้องรีบลุก เด่นช้างนอนเหรอ ชิลมาก
ชิลมาก
เดินสบาย
<laughs> เดินสบายเหมือนเดินสวนหลังบ้าน หลังจาก ขึ้นน้ำตกมาผ่านน้ำตกมานะคะ ก็จะเป็นทางชันขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นก็ชันลงก็ชัน อย่าลืมพกไม้เท้ามานะคะ จำเป็นค่ะสำหรับเด่นช้างนอน จำเป็นมาก ดูน้ำไม่ได้พกมา แต่ก็ได้อยู่หาไม้เอา ทางน้ำไหลค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> ลื่นลื่น
สองแล้วอ่ะ
<laughs> ดูสิ พอเลยน้ำตกแล้วก็ขึ้นมาประมาณ 300 เมตร ก็เป็นทางเดินลาบแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆ
เพราะ500 เมตรความสูงเลยมัน650อ่ะ มันต้องลงอีกอ่ะ
ลงชันอีก ลงชันเฮือกสุดท้าย <laughs> 1 กิโลสุดท้ายค่ะ
สู้
สู้ <laughs> เอ สุดท้าย ถึงแล้ว เย่ เย่
เย้ ไม่มีแรงแล้ว
ฉันชิบหาย
ว้าว ขอรีวิวหน่อยค่ะ
ขอเสนอคำว่า ลื่นแล้วก็ชันค่ะ
ขอรีวิวหน่อยค่ะ
สนุกครับ
สนุก โอ้โห
ผู้ที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย